สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach Immortal Soul ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็เป็นทางด้านของ loop หอคอยอีกเช่นเคยนะแต่ว่าวันนี้เอาเป็นทางด้านของ loop หอคอยของอุนิคิโอร่านะแล้วก็คลิปก่อนเนี่ย คลิปก่อนเมื่อวันเสาร์เนี่ยผมบอกว่าจะทำทางด้านของ loop หอคอยปู่ยามะแต่ว่าผมลองเอาไปทำดูแล้วนะปู่ยามะคือ damage ไม่ไหวนะ ulti รอบที่2เนี่ย damage เข้าแบบค่อนข้างน้อยมากๆนะอาจจะเพราะว่า stat เริ่มต้นน้อยด้วยนะแล้วก็ปู่แกเป็นเหมือนสาย CC ซะมากกว่านะมันเลยแบบ ทำให้ damage ไม่พอนะ แต่เอาจริงเนี่ย ถ้าจะให้ปู่ไป loop damage เนี่ย มันจะต้องทำ stat ตัวละครให้เยอะกว่านี้นะ ไม่ว่าเป็นทางด้านของเวล skill เวลตัวละครกรอบอะไรทุกอย่างเนี่ย ต้องไปทำมากกว่านี้ เอาจริงถามว่าเอาไป loop หอคอยได้ไหมมันเอาไปทำได้ แต่ว่า stat ต้องเยอะกว่านี้ อันนี้คือยังไม่ไหวนั่นเองนะนี้อ่ะก็เลยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้ทำทีหลัง อันนี้เอาเป็นทางด้านของอุนิคิโอร่าแทนก่อนแล้วกันนะนี้อ่ะโอเค ก่อนที่จะไปชมเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผม โอเค ไป หลังจากกดลิงก์เข้ามาแล้ว เราก็ต้องทำการโหลดแอปของ x7game ก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS นะ สามารถเลือกกันบนได้เลย แล้วก็ Android เลือกกันล่าง หรือไม่ก็สามารถสแกนเป็นทางด้านของ QR code ได้เลยนะหลังจากเราดาวน์โหลดแอปของ x7game เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดเข้ามาในแอปได้เลย แล้วก็กดทางด้านของ Search นะ ก็พิมพ์ไปได้เลยว่า Bleach Eternal Soul นะนี่ ก็จะเข้ามาเป็นทางด้านของหน้าจอนี้เป็น Bleach Eternal Soul อ่ะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็หลังจากดาวน์โหลดก็กดเป็นทางด้านของ Open เป็นการเปิดตัวเกมนั่นเองนะหลังจากเราทำการดาวน์โหลดเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดเข้าไปในเกม แล้วก็กดทางด้านของการสมัครได้เลย ก็ให้เลือกเป็นทางด้านของอีเมลล็อกอินข้างล่างนะ กดไปปุ๊บ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไป หลังจากนั้นกดทางด้านของ get code รหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลนะ ก็ไปก๊อปรหัส 6 ตัวนั้นมา แล้วก็ใส่ไปในทางด้านของ code input หลังจากใส่เสร็จปุ๊บ เราสามารถกด login now ได้เลย มันจะเข้าสู่ทางด้านของเกม แล้วก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ในการเล่นได้เลยนะ โอเค หลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการดูตัวละครกันก่อน ตัวละครวันนี้ก็ใช้เซตเดิมนะ เป็นทางด้านของงินแตงโม ปลุกตื่นแล้วก็โซนี้ไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำนะ <laughs> โซไม่พอจะใช้นะนี่อ่ะ แล้วก็ อุนคิโอล่าอ่ะ อุนคิโอล่า stat ทุกอย่างดูนี้ก่อนอ่ะ stat ประมาณนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็น3ดาวแดง แล้วก็เป็นปลุกขั้น3ด้วย แล้วก็ ความสัมพันธ์มันจะเหลือแค่อันนี้อันเดียวนะที่ยังไม่ได้อัพ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเพิ่ม HP นะ ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากเท่าไหร่นะนี่อ่ะ แล้วก็กรอบตอนนี้อยู่ที่ 83 มันเหลืออีกหนึ่งกรอบถึงจะตันนะ แล้วก็เลเวล 83 แล้วก็เลเวล skill 83 โซใส่เป็นโซเจาะเกาะกับโซไอเซนเป็นเซตเดิมที่ผมคิดว่าน่าจะไต่หอได้ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะนี่อ่ะแล้วก็อื่นไม่มีอะไรประมาณนี้เดิมๆเลย แล้วก็เนลมาใส่เป็นโซ อันนี้เป็นเพิ่ม damage อิจิโกะนะ เพื่อเสริม damage ได้2 turn อ่ะ แล้วก็เป็นทางด้านของป้าเลสึอ่ะ เป็นโซชูล่าแล้วก็โซนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นรูแดงครบ6เม็ดเลเวล skill ทุกอย่างประมาณนี้ แล้วก็ เหลืออะไรวะโกล่มอ่ะโกล่มก็ใส่เป็นโซนนี้เอาจริงเนี่ยถ้าตรงสายเนี่ยน่าจะดีกว่านี้แต่ว่ายังไม่ได้อัพนะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัว buff นะที่เอามาใช้เป็นทางด้านของลูเคียเอาจริงเนี่ยถ้า6ดาวน่าจะดีกว่านี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะเป็นทางด้านของลูเคียปลูกอาวุธเรียบร้อยแล้วแล้วก็โซใส่เป็นโซนี้เมื่อโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาส เดี๋ยวนะมันจะมีโอกาส เดี๋ยวนะ อันบนนี้น่าจะเป็นโอกาสน่าจะมีโอกาส 16% น่าจะมีโอกาส5เนี่ยฮะ 62% ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 15% เป็นเวลา2 turn โอเค ไปดูกันว่าจะเป็นไงสำหรับทางด้านของอุนคิออร่านะ มา ทีมเซตเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนแค่ตัวละคร damage หลักนะ มา อันนี้ก่อน ดูด3โอเคสวย โป๊ะเข้าให้ ก็ได้อยู่นะน่าจะได้อยู่นะ อันนี้คือยังไม่เคยมาลองนะยังไม่เคยมาลองของอุนคิโอร่าเลยว่าจะ work หรือเปล่า แต่ของปู่ยามะมาลองแล้วมันไม่ work นะ ก็เลยต้องเปลี่ยน ดูดเท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะดูด1นะ รอบ2น่าจะดูดแค่1โอ้อะมา ulti รอบ2 work หรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่ damage แรงอยู่นะ เพราะอุนคิโอร่าเนี่ย ulti แล้วมันจะทำการดูด def คู่ต่อสู้เนี่ยมาเป็น def ของเราแล้วก็ ulti อุนเนี่ยมันจะทำการเสริม damage จาก def ด้วยยิ่ง def เยอะเนี่ยยิ่งเสริมแรงนะแล้วก็เราใส่โซเจาะเกาะเข้าไปด้วย ก็ถือว่าแรงอยู่นะปกติตัวที่ใช้ ulti รอบ2แล้วอีกฝั่งหนึ่งหายเลยเนี่ยมันก็มีน้อยนะ สำหรับที่เราทำคลิปมานะก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นพวกไอเซนเบลคุยะพวกนั้นไม่นับนะพวกนั้นเป็นตัวละคร damage หลักอยู่แล้ว มา ลองดูต่อ รอบนี้เหมือนงินจะต้องดูด3นะเมื่อกี้มันดูด2อ่ะ มันน่าจะต้องมี3สัก1ครั้งอ่ะถึงจะได้ หรือ2ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย โอเคได้3ไม่เป็นไร มา เนี่ย ulti แล้วหายเลยถือว่าโอเคอยู่นะไม่แย่นะ มา นี่ไปไปมาเราจะ58คืนอีกแล้ววะ <laughs> เราจะไปตก58คืนอีกแล้วลำบากเงี้ยหอคอย อันนี้ไปต่อ โปะเข้าให้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ไปต่อ ดูด damage มา ดูด damage ดูดเกาะมาเสริมให้ตัวเองอันนี้แล้วก็งินไปต่อ ถ้างินมันดูด3ตอน turn แรกอ่ะมันจะ ulti ได้อีกรอบหนึ่งตอนป้ายสื่อใช้ ulti นะ ค่อนข้างง่าย ฮะ เมื่อกี้มันดูดปะเมื่อกี้เหมือนมันจะไม่ดูดมาเพิ่มนะอันนี้ต้องรีนะ เมื่อกี้มันไม่ดูด ถ้ารอบ2ไม่ดูดเลยเนี่ยก็ต้องรีเผลอๆดูด1ก็ต้องรีด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้ารอบ2ดูด1เนี่ยต้องรีหรือเปล่านะ ไปต่อ ดูด3โป๊ะโอเคดูด2ได้อยู่ถ้า2ก็ยังไปต่อได้ ฮิวฮิว มา อิจิโกะต่อ เพิ่ม fury แนวหลัง ปึ๊บ ไป เนี่ยป้าไอสื่อมันขาดแบบนิดนึงจริงๆนะเมื่อกี้ดูด2โอเคดูด2-2ได้2-2ได้3-2ได้แต่ว่าถ้ามีรอบไหนติด1เนี่ยไม่น่าจะได้นะ ulti ซ้ำไปเลยแล้วกัน โป๊ะเขาให้ ถ้ารอบ งินแมนติ2รอบใช่ไหมถ้ารอบไหนติด1เนี่ยน่าจะต้องรีนะไม่น่าจะ ulti ต่อได้ แต่ถ้าเป็น2-2หรือ2-3 3-2อะไรพวกนี้ได้อยู่นะ ไป ดูดมา2ตัวโอเค ชิวๆ ไปต่อไปต่อ ยิงเข้าไป เหยียบหน้าเข้าไปทีนึง โอเคมาอิจิโกะ แล้วก็งินต่อ ขั้นต่ำ2ตัวโอเค3ได้ไปต่อ โป่งเขาให้เฮ้ยมันแรงแบบแรงแรงดีจังอาจจะเพราะว่าเราอัพดาวเยอะด้วยนะทั้งดาวทั้งอุปกรณ์อัพเยอะด้วยมันเลยแบบ ดูเยอะหน่อย แต่ว่ามัน <laughs> เป็นตัวละครแท้งนะมันเป็นตัวละครแท้งแต่ว่า damage ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่ามันมีดูดจากโล่ด้วยเนาะ นี่ดูด1โอเคดูด1รีใหม่ เพราะมันทำ damage จากโล่ด้วยนะแล้วก็เราใส่โซจอเกาะเข้าไปอีกอะเลยแบบ damage ค่อนข้างโอเคเลย มา ดูต่อ โป๊ะ3ตัวโอเค แต่ถ้างินดูด3 2รอบอะ มันน่าจะมีแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่เคยสังเกตนะถ้าดูด3 2รอบจะได้ประมาณไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูไปด้วยกันแล้วกัน ดูดไหม อันนี้น่าจะดูด3เหมือนกันนะดูด3เหมือนกัน โอเคอีจิโก ulti มา งินได้ใช้ ulti รอบนึงด้วยเป็นรอบที่3เนี่ยถ้างินแต่เมื่อกี้เราเหมือนโดนสะท้อน damage นะเลือดเราลดไปด้วย อันนี้ น่าจะดูดให้ได้อยู่นะโอเค ulti รอบที่3แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมันโดนสะท้อน damage ด้วยใครมันสะท้อนวะเนี่ยฮิโยริเหรอไม่ใช่ดิ อ๋อเนวสะท้อน damage ใส่ด้วยนะประมาณแสนกว่านะอุนิคิโอร่าเลยแบบได้ fury เพิ่มขึ้นหน่อยนึงเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่นะตัวละครไหนมันสะท้อน damage นะเพิ่ง <laughs> จะนึกได้ด้วยซ้ำนะว่าเนวมันสะท้อนได้ด้วยนะ เนวเด็กสะท้อนได้เนว SR สะท้อนได้ โอเคดู3สวย อันนี้น่าจะลำบากตรงยูริจิตัวเดียวมั้ง เพราะโยมันเป็นสายบล็อก โอ้โหโอกาสแม่งบล็อกรัวๆเลยบล็อก2ทีแล้วอะ บล็อก3ทีติดแล้วอะ เมื่อกี้มันบล็อกไป3ทีติดแล้วเนี่ย โอเคมาต่อ แต่ก็น่าจะจบภายใน turn เดียวได้อยู่นะ โอเค ดูดมา ดูดเท่าไหร่เมื่อกี้ดูด1เหรอโอ้โห ถ้าดูดสัก2ตัวก็ยังได้ ulti ซ้ำอยู่นะ โอเคชิล ไปต่อไปต่อ มา ดูดมา ดูด3ชิวเฮ้ยรอบนี้ <laughs> ทำไมคลิปนี้มันดูด3เยอะจังปกติคลิปอื่นเนี่ยดูด3ค่อนข้างน้อยมากนะ เอ๊ะ3หรือ2วะเนี่ย2ป่ะน่าจะได้แค่2ตัวนะ หรือ3หรือ3ปกติถ้าดูด2ยินมันต้องไม่ได้อันติเธอนี้สิ แต่ทำไม ยาจิรุมันถึงได้อันติเลยเมื่อกี้ไม่แน่ใจ อ่ะไปต่ออันนี้ยังไงก็ไม่ตายนะมันมีตายเกิดได้โอเค ให้พวกนี้ตีตัวล่างตายตายปะเนี่ย โอเคตายอยู่ โอเคจบได้ เหมือนมันโดนสะท้อน damage ด้วยอะ ไม่มีใช่ไหมอาจจะคิดไปเองนะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนอุน ulti ฆ่าศัตรูได้มันได้ fury อยู่นะ ปกติตัวละครหออื่นถ้าฆ่าได้มันต้องไม่ได้ fury สิ มา โป๊ะดูด3โอเคเฮ้ยเนี่ยเอาจริงนะคลิปเนี้ยมันดูด3เยอะมากเลยนะปกติไม่น่าจะดูดเยอะขนาดนี้นะ มาบัฟมาต่อ ไป โป๊ะเขาให้ แล้วก็เหยียบไปทีนึง แล้วก็ เท่าไหร่วะเมื่อกี้ดูด2ปะรอบ2น่าจะดูดแค่2นะ อ่ะ อันนี้ไม่มีสะท้อนไม่มีอะไรน่าจะตายอยู่นะ โอ้ มาซึโมโตะใกล้ตายกว่า โอเคชิว ไปต่อ5 4 9โอ้โหแล้วชั้นถัดไปเป็นไอ้นั่น อะไรนะ ไซโอพอลโล6ตัว มันจะ ulti ตายไหมล่ะเนี่ย อ่ะ ดูดมา3ตัวโอเคชิว โป๊ะแล้วก็ ulti ต่อ ฮิวมาบับบับแล้วก็ ulti ดูดมา3โป๊ะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้มัน3หรือเปล่า น่าจะ3แหละ มาเบิ้ลโอ้โหอ่ะตายชิว มาถัดไปเป็น5เท่าไหร่วะเมื่อกี้5 6ป่ะ5 6ไอ้55อ่ะ55เป็นซาเอล6ตัวแล้วแม่งตายเกิดทุกตัวด้วย อ่ะลองดูก่อน ดู3โอเค แต่ว่าน่าจะไหวนะไม่น่าจะมีปัญหาเอ้ย ทำไมเหมือนมันลดน้อยจัง อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน แต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะน่าจะเก็บได้อยู่นะ ดูดมาโป๊ะดูดเท่าไหร่เมื่อกี้ดูด2 แต่ว่านี่มันคือชีวิตแรกกันอยู่เลยอะ มันยังไม่ใช่ชีวิตที่2นะเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้มันคือตายแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มันน่าจะตายแล้วเนาะชีวิตหนึ่งอันนี้คือชีวิตที่2ทำไมมันดูลำบากจังอะ โอเคเมื่อกี้มันตายหมดแล้วหนึ่งรอบอันนี้คือรอบที่2โอ้โห โอ้โห โอ้โห แล้วทำไมอีจิโกะล่มมันถึงรอดวะ รอดปะเนี่ยมันไม่น่าจะมีซีซีอ๋อนั่นไง มีสับสน รอดปะ แต่ว่าเราโดนลด damage ไปแล้วอะ แปลว่าเมื่อกี้ถ้าไม่ติดสับสนน่ะก็แดนติตายอยู่นะโอเคแปลว่าชนะได้อยู่แต่ว่าต้อง เล่นไปเรื่อยแล้วกันต้องรอรอบที่มันไม่ติดซีซี เพราะว่าดูจากเมื่อกี้แล้วมันติดแค่ซีซีนิดนึงอะ ถ้าไม่ติดซีซีก็ชนะปกติ โอ้เขาให้ มา หรือไม่ก็ถ้างิน ulti ได้3รอบอะเราอาจจะได้ใช้ ulti 3ทีอยู่นะ ดูด1โอเคดูด1รีใหม่ ต่ำๆเราต้องได้ ulti 2รอบแล้วก็เคลียร์รอบแรกชีวิตแรกมันให้หมดก่อน แล้วก็ต้องรับ damage 1 turn รับ damage 1 turn เพื่อให้ ulti รอบที่2ได้ ulti รอบ2เอาง่ายคือมันจบ turn ที่2ได้อะ turn 1นี้ไม่แน่ใจว่าจบได้เปล่าแต่ว่า turn 2อะจบได้ถ้าเราไม่ติดซีซี มา ไม่น่าจะยากไม่น่าจะยาก เอ้ยเมื่อกี้มันดูดเท่าไหร่อ่ะ มันดูดตัวเดียวหรือ2ตัวปะ ดูไม่ทัน น่าจะดูด2นะ อ่ะอันนี้ชีวิตรอบที่2อันนี้เหมือนจะไม่ตายนะตัวหนึ่งอ่ะซ้ำไปก่อน ให้มันขึ้นชีวิตที่2ได้ตัวหนึ่งอ่ะ เพราะรอบนี้เราต้องโดน damage หมดแล้วก็ ต้องไม่ตายจากการโดนตีอ่ะ ไม่ติดซีซีด้วย โป๊ะ โป๊ะ อ่ะโอเครอดอ่ะชนะอยู่ โอเคชิล damage ทำไป300ล้านร้อยพันหมื่นแสนล้านไม่ใช่ป่าวะหรือ30ล้านวะร้อยพันหมื่นแสนล้านแสน30ล้านอ่ะ33ล้าน damage นะก็ พอสมควรปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ20ล้านอันนี้ก็30ล้านก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะบอสมันมี2ชีวิตด้วยตอนนี้อ่ะโอเค10ชั้นพอดีแล้วก็โอ้ประมาณเกือบ10ชั้นต่อ15นาทีพอดีเลยนะนี้อ่ะก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายพิมพ์ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม